สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เอาสาระ เรื่องความรู้ นะกับชีวิตประจำวันนะครับ บางทีเป็นเรื่องใกล้ตัว เครื่องตัดหญ้านะครับ มีอาการแขว่งนะครับ มีเสียงของ ชิ้นส่วนภายในกระทบกันนะครับ นะก็ทำการรื้อ ถอดออกมานะครับ แล้วก็จะเจอว่า สปริงที่เกี่ยวระหว่างคลัตช์นะครับนะขาดทำให้ เครื่องนั้นไม่มีแรงแล้วก็มีการเสียดสีนะครับ ก็วันนี้ก็ลงมือซ่อมด้วยตัวเองนะครับ
หอ หิน เปิงเขียนเหมือนฝาประตูสวรรค์ แต่เมืองเมืองกลางเกียเจียเจียเจียวเจียตู
ครับ เปลี่ยนยาก
หอ หินเปิงเขียนเหมือนฝาประตูสวรรค์ แต่เมืองเมืองกลางเกียเจียเจียเจียวเจียตู